สวัสดีค่ะ มา พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะตอนแลงๆนะคะเนาะอยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะ มากินกาแฟกับเอยนะจ๊ะเด้อ อากาศดีดีค่ะ กาแฟหอมๆชื่นใจชื่นใจค่ะ มีแฮงนะจ๊ะ แดดก็เมื่อกี้นี้ออกอยู่เด้อค่ะวันนี้มันก็บ่ตีเนาะค่ะเนาะมันเป็นตอนแลงแล้ว เอ้ยก็มาฮอดเรือนมื้อนี้เอ้ยก็บ่ได้อยู่เรือนนะคะเอ้ย ตุ๊กตากับอ่าไปซอยอันแฟนอัน ปรับปรุงเรือค่ะ พากันไปเอาไปล่องเรือมาห้าอาทิตย์เนาะค่ะเนาะเธอเอ้ยไปล่องเรือ กลับมาก็เลยมาปรับปรุงว่าน่ะเอาส่วนเรือออกส่วนเรือเข้าซี้ค่ะ เอ็ดใหม่แด่อัน บางช่วงค่ะบางส่วน ก็มื้อนี้ก็ไปเอากระจก กระจกนี่ตรงกระจกอันที่มันเป็นกระจกน้อยดอกค่ะแต่มันมันก็ นะว่าน้อยมันก็บ่น้อยเนาะค่ะปานนี้เนาะค่ะเนาะช่วงปานนี้ สี่เหลี่ยม สิบสองอันค่ะเอาออกมื้อนี้ได้หกอัน มื้ออื่นนี้ก็เอาไปออกอีกหกอันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ แฟนเอ้ยก็เอาไม้อัดเนาะค่ะเนาะมาอัน คือมาอัดไว้ยานเวลาฝนตกแล้วยามมันสาดเข้าซี้ค่ะมื้อนี้ก็ไปซื้อไม้อัดอีกสอง สองอันแผ่นใหญ่ๆเลยนะคะเออพันทางร้านพันซีอัน พันซีเลื่อยเหอะก็เอามาแล้วค่ะอยู่นำรถอยู่ มื้ออื่นก็ไปอัน อีกหมดมื้อค่ะ มื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะทางพี่ แล้วก็วันจันทร์กับวันอังคารนี่สิมีธุระอย่างอื่นค่ะบ่ได้ไป ก็ไปอีกทีก็เป็นวันพุธเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอุปกรณ์มื้ออื่นนี่ก็ เอาไปแล้วเนาะค่ะเอาไปแล้วก็ เอากระจกน้อยออกอีก หกอันค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ แฟนเอ้ยก็นำมาอันพวกอัน เหล็กนำขอบนำตัวที่มันบ่เสมอกันเพิ่นก็จะมาตัดใหม่หมดเพราะว่าเปลี่ยนกระจกใหม่หมดเลยค่ะ มันก็งามขึ้นแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นของใหม่เนาะค่ะเนาะกระจกเก่าก็ เอาไปทิ่มค่ะเอาไปทิ่มนำมันที่ทิ้งขยะ บ่ได้ใช้แล้ว ก็นำมาปรับอันเออตุ๊กตาก็ ทำความสะอาดค่ะแฟนเพิ่นอันรื้อออกมาเอ้ยก็เก็บเนาะค่ะเนาะ เก็บเศษไม้เศษอัน เหล็กที่มันหลุดออกมาก็เอาเสื้อแยกๆกันแล้วก็ วันอังคารจั่งน่ะไปอันเอาไปทิ่มที่โรงของทางรัฐบาลนะคะวันจันทร์เพิ่นเพิ่นปิด ก็เฮ็ดไปเป็นทีละอย่างค่ะแล้วจากนั้นก็งานเยอะอยู่เด้อค่ะที่เอื้อยใช้ให้ฟังนี่ <laughs> มันดูคืออันบ่เยอะแต่มันเป็นงานทำกันสองคนผัวเมียเนาะค่ะเนาะพากันค่อยค่อยทำไปว่างั้นเถอะ ก็อัน หลังจากนั้นก็มาทาสีเนาะค่ะเนาะก็เพียงโอ๊ยหลายอย่างก็เพียงนะเสื้อกระจกใหม่เสื้ออัน ซ่อมอันแฟนเอื้อยพากันน่ะซ่อมที่มันมันเป็นฝาเหล็กหมดเนาะค่ะเนาะอัน เรือมันเป็นเหล็กนะคะเรือบ่มันบ่แม่นโพลีเอสเตอร์เด้อค่ะมันเป็นเหล็ก ก็เลยต้องมาซ่อม มาซื้อหั้นซื้อโอ้หลายอย่างนะคะนะซื้อเรือนี่ถ้าอัน ถ้าอันถ้าแฟนเฮ็ดบ่เป็นนี่อย่าซื้อเด้อค่ะเด้อ <laughs> เอ้ยบอกเลย ถ้าแฟนทำ เกี่ยวเทคนิคอันพวก ชอบทำจั่งซื้อค่ะถ้าบ่ซื้อบ่เป็นนะโอ๊ยไปเพันจ้างช่างมันทำนี่โอ๊ยเสียเงินเยอะเลยค่ะ เสียเงินเยอะแล้วมันแพง ทางนี้ค่าแรงบ่ได้ถูกเด้อค่ะค่าแรงแพง แล้วก็บ่แม่นว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดให้เราได้อันตามที่เราชอบเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าทำเองนี่เราก็รู้จักว่าเราเฮ็ดแบบใดซี้ค่ะน่ะใช้แบบวิธีเลยซี้เอ้ยตุ๊กตาก็โชคดีนะคะที่ว่าแฟนนั้นเอ้ยเพิ่น เป็นคนชอบทำ ขยันค่ะขยันแล้วก็เข้าใจเข้าใจงานเนาะค่ะเนาะงานฝีมือเก่งเด้อค่ะแฟนเอ้ยนี่ ถ้าซั้นก็บ่ได้ซื้อเด้อค่ะเรือเว้ากันตรงๆเพราะว่ามัน ผู้เรือซื้อเรือนี่มันต้องดูแลเนาะค่ะเนาะถ้า ถ้าซื้อเรือมาแล้วก็ดูแลบ่ถึงนี่ก็โอ้บ่ได้ค่ะมันมันไปบ่ไปบ่ไหว ต้องอันใส่ใจเนาะค่ะเนาะต้องสะอาดทำความสะอาดต้องดูแลพันเพราะว่าพันอยู่นำน้ำ ต้องได้เอาขึ้นทุกๆสองปีเด้อค่ะอยู่ทางพีถ้าเอ้ยก็ได้เอา เรือเก่าก็ทุกสองปีเอาขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามีมีตะไคร่น้ำมันแต่มันต้องเอามาทำความสะอาด ก็ มันงานเยอะอยู่เด้อค่ะคนมีเรือนี่อย่าว่าเพิ่นบ่อย่าว่ามีแต่ล่องเรืออย่างเดียวบ่แม่นเด้อค่ะ ดูแลเรือก็ชั้นหนึ่งอีก ถ้าเรือเล็กก็ถ้าบ่ดูแลมันก็เป็นสนิมเนาะค่ะเนาะต้องเอามาฉีดพ่นนั้นกันสนิมทาสีแม่นบ่ค่ะมันจั่งถึงน่ะดูดี มันก็เลยเป็นงานที่ว่าต้องทำไปเรื่อยๆแต่ก็ดีคือกันค่ะเพราะมันต้องมีอัน มีหั้นมีนี่เอ็ดเนาะค่ะเนาะดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆเอ้ยว่าหรือว่าดีกว่าบ่ได้เอ็ดเตอ แต่ว่าเอ้ยก็ชอบเอ้ยตุ๊กตาชอบแฟนเอ้ยก็ชอบถึงได้ทำได้ <laughs> มีการย้องตัวผู้เจ้ากับแฟนอีกเด้อค่ะ <laughs> สุดยอดเลย <laughs> มาฮอดเฮือนก็ไปห้าอาทิตย์เนาะค่ะเนาะแล้วมันมีช่วงนึงที่ว่ามันอากาศร้อน อากาศมันร้อนดอกไม้เอ้ยก็ตายเยอะเด้อค่ะ มาฮอดเอ้ยก็อันตัดส่วนที่มันตายเนาะค่ะดอกอันที่มันเป็นสีชมพูอันดอกใหญ่ๆนะคะ กรอบไปหมดเลยค่ะเอ้ยก็เลยมาตัด ตัดออกแล้วก็มาเฮอน้ำเพิ่น เฮอน้ำหลายเลยค่ะป่านนี้ก็ยังอันเหนียวอยู่เด้อค่ะแต่ว่าก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาแล้ว ก็บ่ติดดอกค่ะมันร้อนเนาะค่ะเนาะมันร้อนหลาย ก็ดอกหรือที่ว่าเพิ่นบ่อัน เพิ่น ดื่มน้ำแต่ว่าเพิ่นบ่อันทนทนร้อนใดก็ อยู่ได้นานอยู่ค่ะ ดอกอันนี้ก็กำลังเต็มค่ะนี่ทางนี้ ดอกอันนี้เอ้ยเยอะอยู่ค่ะ เต็มหมดเลยน้ำสวนหน้าบ้านนี่ก็เต็มเป็นสีชมพูหมดเลย <laughs> พุ่มหาวตัวนี้ค่ะ แฟนเอ้ยบอกว่ามันคือมันคือต้นใหญ่แท้ลิมันออกได้แม่ว่าเอ้ยเราเอ้ยเราบอกว่าบ่ลิแล้วมันกำลังออกดอกเฮ้ยว่ะ บ่รถเฮาไปชนเด้เฮ้ยมันชนรถว่า <laughs> เอ้ยตุ๊กตาบอกถ้ามันพุ่มใหญ่มันอยากมันอยากอันหะไปก็มันหะไปเลย <laughs> เพิ่นก็เลยหัวเราะค่ะเพราะเอ้ยเพิ่นมาปลูกอัน ตามไหล่ทางสิค่ะแล้วมันเริ่มพุ่มใหญ่แล้วมันย้อยออกมาเอ้ยก็เอาอันเชือกไปมัดด้วยค่ะเอ้ยก็นะ แต่ว่าพุ่มมันใหญ่เนาะค่ะเนาะก็บ่ตีมัน แต่ว่าบานนานอยู่หลายหลายเดือนอยู่ค่ะดอกนี้ กำลังออกจุ่มเต็มแล้วค่ะนี่ อีกชนิดนึงที่เป็นออกยาวๆเอ้ยตัดเมื่อวานนี้ เต็มถังขยะสีอัน สีเขียวมาค่ะเต็มจนเอาเสื้อบ่ได้แฟนเลยบอกว่าบ้าที่โทโตอัน ขยะเต็มหมดเลยเพราะว่าก็ต้องรอไปอีกอาทิตย์หน้าเนาะค่ะ เพื่อพันนำมาเอาก็เลยบ่ได้เอาเสื้ออีก หลังบ้านนี่ก็ยังบ่ได้ตัดเลยค่ะ หลังบ้านเลาะทางนี่ก็ยังได้ตัดออกค่ะเพราะว่าเราต้องทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเป็นงานเอ้ยเอ้ยทำเองเนาะค่ะอันนี้เอ้ยก็ ตัดหันเต็ดนี้ก็มา กวดลานหินค่ะ <laughs> เมื่อหันมาแต่เหลือฮอดประมาณนั้นบ่ายสองโมงเนาะค่ะเนาะมาฮอดเฮือน มาฮอดก็เห็นดอกไม้เหี่ยวก็โอ้ยจับกรรไกรได้ก็ตัดเลยค่ะเอ้ยหันแฟนว่าต้นเอ็ดแต่เฮาน่ะเอาอันตัดผมว่าต้นไม้วะดอกไม้มันมันกรอบเห็นพันว่าอีตูนเนี่ยค่ะ เห็นแล้วพัน มันฮ้อนหลายเนาะค่ะเนาะช่วงนั้นก็เลยมาตัดตัดตัดออกได้ เต็มถังขยะนึงสองต้นหลังหลังเหือนนี้เพียบ หน้าบ้านอีกสองต้นคือกันค่ะแต่ว่าเป็นต้นน้อยก็เต็มแต่อัน ขยะสีเขียวพอดีเลยค่ะ อันนี้ก็รอเป็นอาทิตย์หน้าถึงได้ตัดใหม่ แต่เอ้ยก็ฉุยมันออกกัน นำตรงกลางเอ้ยก็ออกมันมาเป็นอันดอกไม้ที่เอ้ยปลูกแต่ละปีจ้ะมันขึ้น ขึ้นอันดอกไม้ปีต่อปีเนาะค่ะเนาะพอดีเพิ่นบานหมดช่วงเอ้ยก็เลยโละ ลกทิ่มหมดแล้วก็มาพรวนดินก็ดูดีขึ้นค่ะ แฟนก็ยังบ่ได้ตัดฮอดหญ้า <laughs> นำสวนน้อยๆนี่ก็นะ ก็พักกันมื้อนึง เนาะค่ะเนาะมาซักผ้าทำความสะอาดบ้านเนาะค่ะเนาะธรรมชาติของแม่บ้าน ผ้าก็เอามาแต่เหลือก็มาซักเอ้ยก็หลายรอบ ก็ยังรีดบ่แล้วซ้ำเด้ค่ะเอ้ยก็ได้มื้อนี้เอ้ยกลับมาแต่เหลือเอ้ยก็ขึ้นไปรีดหน่อยนึงแล้วก็ลงมาต้มกาแฟก็เลยมาอันนั่งอัดคลิปกินกาแฟกับเพื่อนๆนี่บ่ค่ะ แฟนเอ้ยหันเบิ่งอัน Formula วันเนาะค่ะเนาะเพิ่นกำลังแข่งอันนั้นมื้ออื่นเพิ่นน่ะแข่ง แต่มื้อนี้ว่าผู้เลยน่ะอันได้เริ่มเริ่มขับก่อนซิค่ะ เอ้ยก็เลยออกมานั่งอันคุยกันจักหน่อยค่ะมันอากาศดีลมเย็นๆแต่ว่าแดดเหี้ยก็บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะ ก็ สบายๆกันว่างั้นเถอะปะ แต่ขณะทำอันงานทำเหลือเอ้ยนี่ก็ เยอะเลยค่ะ มื้ออื่นนี่ก็ไปเนาะค่ะเนาะไปก็หมดมื้อไปแต่เช้ามาฮอดเฮือนก็ เป็นตอนแลงแล้วว่างั้นเถอะปะ ช่วงนี้ก็มาเป็นอากาศดีอยู่ค่ะแต่ว่าตอนแลงๆมันสิเป็นอากาศโลดลงหน่อยนึงเพราะว่ามันก็หน้าร้อนจักหน่อยมันก็หมดเนาะค่ะเนาะก็เป็นช่วงทางนี้มันเป็นโซนหนาวเนาะแต่เออตุ๊กตาถือว่าปีนี้อากาศดีค่ะอากาศอันแดดเนาะค่ะเนาะมีแดดอากาศอุณหภูมิก็ยังสูงอยู่จักหน่อยก็แป๊บเดียวก็เป็นอากาศโลดลงก็เย็นแล้วค่ะก็มีอยู่ช่วงนี้ที่ว่านั่งในอันสวนหลังเฮือนได้เนาะค่ะเนาะดอกไม้ก็ยังบานได้ชื่นชมอยู่ค่ะอ่ะกาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะ <laughs> จักคุยเตอฟังเนาะค่ะเนาะคุยสมปิคุยอันกระจุกกระจิกเนาะค่ะเนาะอ่ะเธอนาก็หาเรื่องมาคุยเม้าท์มอยกันไหมแม่นบ่คะก็เออตุ๊กตาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่เข้ามาทักทายกินกาแฟน้ำเอ้ยเนาะค่ะเนาะสบายๆเด้อจ้ะเด้อถ้ามีเวลาก็มาทักทายกันค่ะถ้าบ่มีก็เลื่อนไปเนาะค่ะเนาะบ่ว่ากันค่ะง่ายๆสบายๆแม่นบ่อันทางบ้านเรามันก็เป็นตอนนั้นดึกแล้วเนาะค่ะเนาะตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วเด้อค่ะเอ้ยว่านี่ตีหนึ่งแล้วล่ะมันห่างกันห้าชั่วโมงมันก็ตีหนึ่งแล้วล่ะทางนี้เพิ่นยังสองทุ่มกว่าแม่นบ่คะก็บ่ว่ากันมันอยู่คนละโซนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอ้ยก็น่ะลงคลิปเด้อค่ะเด้อบ่ต้องว่ากันนะค่ะเนาะเพราะว่าอัดแล้วก็ลงแล้วก็มันก็บางคนมันก็ตื่นเนาะค่ะเนาะตื่นก็ทักทายเห็นกันก็เข้ามาทักทายกันถ้าบ่อันนั้นก็บ่ว่ากันค่ะแบบง่ายๆนะแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะแล้วไปกันยาวๆอยู่กันนานๆว่างั้นว่างั้นเถอะปะอ่ะโชคดีกันทุกบ้านทุกคนค่ะพ้อกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีค่ะ